สวัสดีครับวันนี้ก็มาวิเคราะห์คู่ทองนะครับสำหรับวันนี้นะครับ คู่ทองสำหรับแท่ง ก่อนหน้านะครับเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับ กราฟมีแรง ดีดขึ้นมานะครับมีแรงซื้อเยอะเลยนะครับอันนี้ลงมากราฟลงมาติดแนวรับนะครับ ติดแนวรับบริเวณแถวนี้ซึ่งมีแรงซื้อนะครับซึ่งมีแรงซื้อส่งกราฟขึ้นนะครับ มีแรงซื้อส่งกราฟขึ้นเยอะเลยนะครับ เนี่ยพอแท่งก่อนหน้านั้นนะครับ กราฟลงมาชนแนวรับนี้เราก็มีแรงซื้อที่ส่งกราฟขึ้นไป นะครับ ก็มีแรงซื้อส่งกราฟขึ้นไปนะครับ พอเมื่อวันศุกร์นะครับก็มี แรงซื้อขึ้นไปอีกนะครับขึ้นไปแข็งแรงมากนะครับ เนี่ยขึ้นไป แข็งแรงขึ้น ไปสูงนะครับแล้วก็ไปติดแนวต้านนะครับติดแนวต้านจุดนี้นะที่มีแรงขายนะครับที่มีแรงขายส่งกราฟลงมานะครับ นี้ก็มีแรงขาย บริเวณนี้ที่ส่งกราฟลงมาหน่อยนะครับ แล้วก็มาวันนี้นะครับกราฟก็ ยังมีแรงขึ้นต่อนะครับอย่างนี้เราก็ ให้เน้นไปเทรดตามแรงบายก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าแรงซื้อเยอะแต่ก็ต้องระวังจุดนี้นะครับ เพราะว่ามันมีแรงขาย นะที่ส่งกราฟลงมาเหมือนกันนะครับอันนี้ให้เราไปดูใน time frame เล็กอีกทีหนึ่งนะครับว่า เราควรจะเล่นหน้าไหนนะครับ แต่ใน time frame day เนี่ยนะครับก็คือ แรงซื้อมีเยอะอยู่นะครับอาจจะขึ้นมา ทดสอบแนวต้านนี้ก็ได้นะครับ อาจจะขึ้นมาทะลุทดสอบแนวต้านนี้ก็ได้นะครับเพราะว่า มีแนวต้านนี้มีแรงขายอยู่นะครับอาจจะขึ้นมา ทดสอบแนวต้านนี้ก็ได้นะครับ แรงขายจุดนี้อาจจะ มีแรงไม่พอที่จะส่งกลับลงก็ได้นะเพราะว่าแรงซื้อเข้ามาเยอะมากนะครับ ในถ้าใคร ยังดูไม่ออกก็ ระวังในการเข้าออเดอร์บริเวณแถวนี้ด้วยนะครับ หรือไม่ถ้าเราจะ เทรดขึ้นนะครับก็ อาจจะให้ มันย่อลงมาจุดนี้ก่อนก็ได้แต่ตอนนี้มันย่อลงมาแล้วนะครับมันก็พุ่งขึ้นไปนะครับ ถ้ามันย่อลงมาอีกทีหนึ่งก็อาจจะมีโอกาสที่จะขึ้นไปต่อ นะครับ ถ้ามันทะลุ แนว ต้านนี้ก็อาจจะมีโอกาสที่ย่อลงมาแล้วก็ขึ้นไปต่อนะครับ อันนี้ก็คือในกรอบตัวนี้นะครับที่กราฟมันวิ่งอยู่นะครับ อันนี้คือที่ผมคาดการณ์ครับมันมีแรงซื้อเยอะมากกว่าแรงขายบริเวณแถวนี้นะครับ เพราะแท่งก่อนหน้านี้ก็มีแรงซื้อเข้ามาเยอะอยู่นะครับ อย่างนี้เราเน้นหาจุดย่อตัวแล้วก็ เทรดขึ้นตามแรงขายตามแรงซื้อจะดีกว่านะครับขอย่อลงมาแล้วก็เทรดขึ้นไปนะครับ มาดูใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับ time frame 4 ชั่วโมงนะกราฟวิ่งนะครับนะ มีแรงซื้อขึ้นมาเยอะมากนะครับ มีแรงซื้อขึ้นมาเยอะมากทะลุ แนวต้านนี้ขึ้นไปนะครับ แล้วก็อันเนี้ยขึ้นมาทะลุแนวต้านนี้บริเวณแถวนี้อีกนะครับ เนี่ยไม่สามารถจะลงผ่านลงมาได้แล้วก็มีแรงซื้อขึ้นไปต่อนะครับ อย่างนี้เราคอยให้ย่อตัวลงมาแล้วก็ กดขึ้นไปนะครับเน้น ตามเทรนนะครับตามแรงของแท่งเทียนนะครับ อันนี้คือแนวต้านที่ กราฟจะมาทดสอบแล้วก็มีแรงขายบริเวณแถวนี้นะครับที่กราฟถ้าขึ้นมาไม่ผ่านก็จะมีโอกาสที่จะย่อตัวลงมานะครับอาจจะย่อตัวลงมาแล้วไม่ผ่านก็จะ ขึ้นไปต่อนะครับ อย่างนี้ย่อตัวลงมาแล้วก็ ขึ้นไปหาแนวต้านข้างบนนะครับ กราฟน่าจะมีโอกาสที่จะวิ่งลักษณะอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นการวิเคราะห์ส่วนตัวนะครับสำหรับ ในมุมมองของผมนะครับเราก็ต้องไปหาวิเคราะห์ ด้วยการวิเคราะห์ด้วยตัวเองนะครับว่า มันมีจุดเข้าซื้อแบบไหนนะครับ เพราะทุกการลงทุนมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะครับเรา ต้องวิเคราะห์แล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับ เพราะเราไม่สามารถที่จะบังคับกราฟได้นะครับไม่มีอะไรที่มันจะ 100% นะครับเราต้อง บริหารทุนบริหารความเสี่ยงในการเล่นของเราให้ดีๆนะครับ ใน time frame 4 ชั่วโมงผมก็ยังมองขึ้นอยู่นะครับยังมีแรงซื้อเยอะอยู่นะครับ นี่มาดูที่ time frame 1 ชั่วโมง เนี่ย time frame 1 ชั่วโมงนะครับกราฟวิ่ง ขึ้นไปอยู่นะครับ เนี่ยนะครับ กราฟมีแรงซื้อขึ้นอยู่นะครับทะลุแนวต้านขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เบรกแนวต้าน เบรกแนวต้านขึ้นไปตอนนี้คือ แนวต้านล่าสุดที่กราฟขึ้นมาทดสอบนะครับ เนี่ยถ้าผ่านขึ้นมาได้อย่างนี้เราก็ขอย่อลงมาแล้วก็ตามขึ้นไปนะครับกดตามขึ้นไป บายขึ้นไปจะดีกว่านะครับ แต่ถ้ามันไม่สามารถผ่านจุดนี้ได้อย่างนี้นะครับกราฟก็อาจจะมีโอกาสที่จะกลับตัวลงมานะครับ เนี่ยถ้ามันสามารถทำฐานต่ำกว่าฐานนี้ได้อย่างนี้เราก็จะมองเป็นขาลงนะครับ นะก็อาจจะลงต่ออย่างนี้นะครับ อันนี้คือใน time frame 1 ชั่วโมงใน time frame เล็กนะครับ อันนี้สำหรับคู่ทองอันนี้ก็ ลองวิเคราะห์ลองพิจารณาหาจุดเข้า แบบนี้ดูนะครับลองวิเคราะห์ดู ทีนี้มาดูคู่ EU นะครับ คู่ EU นะครับ time frame day นะครับกราฟ วิ่งทำยอดทำฐานที่ต่ำลงมาแต่ก็เริ่มบีบตัวแคบลงนะครับอย่างนี้นะครับเริ่มบีบตัว แคบลงแล้วก็มาติดแนวรับบริเวณแถวนี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ยังลงมาไม่ถึงแนวรับล่างสุดนะครับ อันนี้กราฟอาจจะพุ่งลงมาหาแนวรับล่างสุดนี้ก็ได้นะครับแล้วก็อาจจะกลับตัวบริเวณแถวนี้ก็ได้ ใน time frame day นะครับ อันนี้ก็คือใน time frame day ที่กราฟมีโอกาสที่จะวิ่งอยู่นะครับ ก็คือหลักๆก็ยังมองเป็นขาลงอยู่ใน time frame day นะครับ เนี่ยอย่างนี้ยังไม่ผ่าน แนวต้านนี้นะพอย่อขึ้นไปเนี่ยนะครับ มันก็มีโอกาสที่จะลงต่อ นะครับ ใน time frame day ยังเป็นขาลงอยู่นะครับ สำหรับคู่ EU นะครับ ใน1ชั่วโมงก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ยังเป็นขาลงเหมือนกันนะครับ อันนี้4ชั่วโมงครับอันนี้ทะลุแนว รับลงมาแล้วขึ้นไปทดสอบไม่ผ่านนะครับ แล้วก็เริ่มจะทำ เป็น sideway อยู่ตรงนี้นะครับ อย่างนี้ถ้าไม่ผ่านแนวต้านนี้ก็ มีโอกาสที่จะลงต่อ สำหรับ1ชั่วโมงนี่ครับกราฟเริ่มเป็น sideway อยู่ นะครับ กราฟยังไม่มีแรงขึ้นนะครับ อันนี้คือแนวต้าน จุดที่กราฟเพิ่งเบรกทะลุลงมานะครับ แล้วก็ขึ้นไปก็ไม่สามารถที่จะทำแนวต้านสูงขึ้นไปได้นะครับ อย่างนี้ลงมาอยู่เนี่ยถ้าขึ้นไปทีหนึ่งนะ ถ้าไม่สามารถผ่านแนวต้านนี้ได้ก็มีโอกาสที่จะกลับตัวลงมานะครับ EU ก็เน้นในการ กดลงจะได้เปรียบกว่านะครับสำหรับคู่ EU คู่ GU ก็เหมือนกันนะครับ time frame ใหญ่ time frame day นะครับก็เป็นขาลงมาอยู่นะครับ แต่ก็ยังลงมาไม่ถึงแนวรับดีนะครับ อันนี้คือจุดแนวรับล่าสุดที่ ส่งกลับขึ้นนะครับ แต่ก็ยังติดแนวรับอยู่บริเวณแถวนี้อยู่นะครับ แล้วก็ ยัง อ่อนแรงนะครับ แต่ก็มีโอกาสที่จะลงมา ทดสอบแนวรับนี้ แล้วก็อาจจะกลับตัวขึ้นไปก็ได้นะ เพราะว่า กราฟวิ่งเนี่ยเริ่มบีบตัวแคบลงมานะครับ เริ่มบีบตัวแคบลงมาอย่างนี้มีโอกาสที่จะ เบรกทะลุขึ้นไปนะครับแล้วอาจจะกลับตัวบริเวณแถวนี้นะครับ ใน time frame day นะครับ มาดู4ชั่วโมงนะครับ4ชั่วโมงก็ กราฟก็วิ่งบีบลงมานะครับ เนี่ย4ชั่วโมงเบรกทะลุลงมาแล้วก็ ขึ้นไปทดสอบนี้ไม่ผ่านแล้วก็มีแรงขายลงมานะครับ จุดบริเวณแถวนี้เริ่มเป็น sideway แล้วนะครับ นะเริ่มเป็น sideway นะครับ นะถ้า มีแรงซื้อเข้ามาอย่างนี้เราก็มองกลับตัวบริเวณแถวนี้ได้นะครับอันนี้คือ ใน time frame 4ชั่วโมงนะครับเนี่ยถ้าเบรกทะลุแนวต้านนี้ขึ้นไปก็มีโอกาสที่ย่อลงมาแล้วก็กลับตัวขึ้น นะครับ เราก็ต้องดูบริเวณแถวนี้นะครับ ว่ากราฟสามารถทำฐานที่ต่ำลงไปได้ไหมนะครับ ถ้าไม่สามารถทำฐานต่ำลงไปได้ก็ มีโอกาสที่จะกลับตัวสูงนะครับ time frame 1ชั่วโมงนะครับ Time frame 1ชั่วโมงนะครับกราฟ ก็ ทำฐานที่ต่ำลงมานะครับ บริเวณแถวนี้นะครับ ก็เริ่มเป็น sideway นะครับ เริ่มเป็น sideway อยู่อย่างนี้นะครับ เนี่ยถ้าเบรกแนวต้านนี้ขึ้นนะครับ เราก็จะมองเป็นกลับตัวขึ้นนะครับ แต่ถ้ามันทะลุลงก็แสดงว่ากราฟจะลงต่อนะครับ ลงต่อมาหาแนวรับถัดไปนะครับ บริเวณแถวนี้ก็ต้องระวังเพราะกราฟมันวิ่งเป็นอยู่ในกรอบของ sideway ใน time frame 1ชั่วโมงนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ มีแค่นี้ครับ ก็ลองวิเคราะห์กันดูนะครับ หาจุดเข้าบริหาร พอร์ตตัวเองให้ดีๆนะครับ อันนี้เป็นการวิเคราะห์ ส่วนตัวนะครับ ในส่วนมุมมองของผมครับ หรือใครมีมุมมองอื่นก็ลองวิเคราะห์เข้ามาดูได้นะครับ โอเคครับ